แวะมาซื้อขนมนะครับ ว่าจะไปแถวชายแดนหน่อยนะฮะ ก็ติดขนมไปด้วยนะครับ เผื่อแจกเด็กนะครับ บรรยากาศสายๆ นะครับ 10 โมงกว่าๆ แล้ว เกือบ 11 นาฬิกาแล้วนะครับ ยังครึ้มอยู่เลยนะ แต่ฝนยังไม่ตกสักทีนะฮะ คือชายแดนลานตุ๋ยเนี่ย 49 หลักนะครับ แต่ผมคงไปไม่ถึงหรอกครับ อาจจะไปถึงแค่เซียงเซี่ยวนะฮะ ก็ประมาณสัก 40 หลักได้หรือเปล่านะฮะ ทางแบบอย่างนี้แหละครับ ทางดีนะฮะ ร้านขายวัสดุก่อสร้างนี้เยอะเลยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเฮือนพักนะครับ กำลังสร้างอยู่สี่ห้าเจ้าเลยนะ กำลังสร้างใหม่อยู่นะ หลายเจ้า นี่ก็น่าจะใช่เจ้าหนึ่งนะครับ มีคนจากภายนอกนี่เดินทางเข้ามาในเมืองนี้เยอะนะครับ โดยเฉพาะคนจีนนะครับ เศรษฐกิจคึกคักก็เพราะจีนนะครับ จีนนอกนะฮะ แต่จีนในก็มี แวะมากินกาแฟร้านนี้นะครับ กาแฟนะครับ ร้านกาแฟ เจ้าของก็สวยๆ นะครับ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นเนี่ย เขาจะมีป้ายภาษาไทยนะ กาแฟเย็นเพิ่นว่า <laughs> แล้วก็นี่นะฮะ ไทยชานม ชามะนาว งงเลยนะ ส่วนใหญ่จะมีแต่ภาษาจีนนะ มีป้ายภาษาไทยด้วยนะฮะ ที่นี่นะฮะ
แม่น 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 น้องเว้าแบบนี้ຫັ້น ผู้ใหญ่เขาก็ฟังเข้าใจติ ส่ำนี้นี่ก็เข้าใจแล้วติว่าเพิ่นด้าม 12
ผมว่าจะเดินทางไปอูเหนือนะครับ ตอนเที่ยงแล้วนะครับ จะบ่ายแล้วนะ ขี่รถมอไซค์เลาะหน่อยนะครับ อูเหนือนี่ก็ประมาณสัก 20 กว่าหลักนี่แหละครับ จากอูใต้นะ ในสายน้ำอูนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็มีเฮือนหลังงามๆ มาสร้าง โอ้ ริมนี้เลยนะ สาวน้อยโป๊เล่นน้ำกันอยู่ ถ่ายไม่ได้หรอกครับ เขาดำนาหมดแล้วนะครับ ข้าวเขียวงามเลยนะฮะเนี่ย ระหว่างทางนะครับจะเจอธารน้ำตกโอ้ น้ำตกน้อยนะฮะไหลลงมา บริเวณนี้เขาจะแบบเหมือนกับ เขาจะมาเอาขุดดินขุดหินไปถมที่นะครับ แล้วก็เนี่ยธารน้ำตกมันก็ไหลลงมานะครับแต่เป็นธารน้ำตกเล็กๆนะครับระหว่างทางไปอูเหนือ ทางไปนะครับแหมฝนก็ตั้งท่ามาแล้ว เราจะเห็นนะครับเขาจะขุดทรายขุดหินอยู่ตลอดนะครับสายน้ำอูนี่นะครับเพราะฉะนั้นน้ำอูมันจึงขุ่นนะฮะ ขุดดินอย่างเงี้ยเวลาฝนตกมามันก็ชะลง สายน้ำอูมันก็ขุ่นนะฮะเป็นธรรมดานะครับ อันนี้สภาพถนนไปลานตุ้ยนะครับไปถึงชายแดนก็เป็นแบบนี้แหละครับ ผมว่ามันไปได้นะ ขี่สนุกอยู่นะขี่มอเตอร์ไซค์สนุกอยู่นะ อันนะ เหมืองแร่นะครับบ่อแร่นะครับ บ่อทรายบ่อหินนะครับ บ้านนี้วิวสวยนะฮะ ชื่อบ้านอะไรเนาะ ผมก็จำชื่อไม่ได้จำชื่อบ้านไม่ได้ละ มีเฮือนพักด้วยนะฮะ มีร้านอาหารด้วยแต่ปิด <laughs> กิจการ <laughs> โอ้ข้าวงามมากเลยอะ ฟ้ามัว เถียงนาน้อยคอยรัก ก็จะทำข้าวไร่ก็ทำนะครับอ้อยก็ทำนะฮะโน่นข้างบนภูนู่นนะครับเป็นอ้อยนะครับ อ๋อบ้านพ้อนะฮะผมก็ว่าอยู่คุ้นๆอยู่นะฮะบ้านพ้อนะครับ บ้านพ้อเป็นบ้านใหญ่บ้านหนึ่งนะฮะ บ้านพ้อนะฮะ โอ้ นี่สภาพบ้านเรือนนะฮะ บ้านพ้อ ส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้นะ ส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้นะครับ นาข้าวงามงามครับ เขียวขจีเชียวนะฮะ ฝนตกดักระหว่างทางครับ แถวนี้ไร่อ้อยจะเยอะหน่อยนะฮะ สวนยางจะน้อยนะฮะ คือถนนนี้ก็เลาะเลียบสายน้ำอูไปเนี่ยนะครับ สายน้ำอูตอนบน สายน้ำอูตอนเหนือนะครับ หมู่บ้านก็จะเป็นหมู่บ้านแบบเล็ก ๆ นะครับ ส่วนที่ราบเขาจะเอาไว้ทำนานะครับ คนก็จะอยู่บนแบบนี้นะฮะ อยู่บนเชิงเขาอะไรอย่างนี้นะครับ สภาพบ้านเรือนก็เป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านไม้นะครับ ทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็นน้ำอูนะครับ ที่ราบแคมน้ำอูเขาก็จะทำนานะฮะ แต่บางปีในน้ำท่วมเนี่ย <laughs> ถ้าปีไหนน้ำนองๆ นี่ก็น้ำท่วมนะครับ บ้านบ่อใต้นะครับ อีกไม่กี่หลักนี่ก็ถึงอูเหนือแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้คือฝน <laughs> ตก บ่อใต้นี่เป็นบ้านใหญ่นะครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยแหละ บ้านบ่อใต้นี่นะฮะ แล้วก็ถัดไปก็อูเหนือนะครับ เขามีวัดนะฮะ มีวัดก็แสดงว่านับถือศาสนาพุทธนะครับ ไม่ได้นับถือผีนะครับ แต่บางชนเผ่าบางหมู่บ้านก็ไม่มีวัดก็แสดงว่าเขานับถือผีนะครับ นับถือศาสนาก็ให้แลหาวัดนั่นแหละครับ ถ้าไม่เจอก็แสดงว่านับถือผีนะครับ ศาสนาผีนะครับ ลงไปเนี่ยบ่อใต้ไปอูเหนือเนี่ยทุ่งนาจะงามนะครับ บอกเลยนะ ทุ่งนางามมากนะครับ เป็นจุดหนึ่งที่เป็นทุ่งนางามนะครับ ของเมืองยอดอูนะ เหมือนฝนมันจะไล่ๆ ไปทางโน้นนะครับ เดี๋ยว โอ้ สวย สวยครับ ทุ่งนาบ้าน เนี่ย สวย สวยงามครับ บ้านบ่อใต้นะครับ ก้ำซ้ายนั่นคือไร่ชานะครับ แถวลานตุ้ย แถวเซียงเซี่ยว แถวบ้านศรีบุญเฮืองเนี่ย แถวใกล้ๆ ชายแดนเนี่ย ไร่ชาจะเยอะนะครับ ทุ่งนาบ้านอูเหนือนะครับ บ้านบ่อใต้ บ้านอูเหนือ อ๋อ นี่เป็นเลี้ยงงัว มาคราวแล้วก็ตากฝนที่อูเหนือนี่แหละครับ มาคราวนี้ก็ไม่รอดครับ เมื่อวานนี้แดดดีมากนะ ตอนบ่ายๆ นะ แต่วันนี้นี่ฝนนะครับ มีฝนนะครับ ทุ่งนาบริเวณนี้วิวทิวทัศน์สวยงามครับ แล้วก็ข้างหน้านั้นจะมีเฮือนพักอยู่นะฮะ เฮือนพักหนึ่งนะครับ ทางนี้เพิ่งจะดำนานะครับเนี่ย โอ้ นกกระยางเต็มเลย โอ้ โน่นน่ะ น้ำแถ ทำไมบอกว่าน้ำแถวะ สายน้ำแถนะครับ โอ้ แสดงว่าข้างบนนั้นฝนตกดีนะครับเนี่ย น้ำไหลลงน้ำอูนะครับ น้ำแถ เอา นี่เพิ่งจะดำนาแล้วเนี่ย โซนนี้เพิ่งจะดำนาเนี่ย เฮือนพัก เซียงเซี่ยวอีก17หลักโอ้ ไม่น่าจะได้ไปแล้วครับเพราะว่า ดูข้างหน้านี่คือมีแต่ สายฝนครับ เปียกปอนหนักแน่นอนนะฮะ น่าจะไปถึงแค่อูเหนือนี่ก็วกกลับแล้วล่ะครับ อันนี้งัวเตรียมส่งไปจีนนะครับ เราจะสังเกตว่างัวลาวนี่แบบตัวเล็กๆนะครับแต่ถ้างัวมงนี่จะมีน้ำมีเนื้อนะฮะ ข้างๆนี่ก็สายน้ำอูใกล้ๆนี่แหละครับ คือ จริงๆแล้วทาง พี่น้องคนลาวเนี่ยควรจะแบบ ตื่นตัวในเรื่องของการทำปศุสัตว์ได้แล้วนะผมว่านะ เลี้ยงแบบเพื่อการค้านะครับเพื่อส่งออกครับ ปรับปรุงสายพันธุ์ให้มันตัวใหญ่ๆหน่อยมีน้ำมีเนื้อนะครับ ไม่ใช่เอาเลี้ยงตามมีตามเกิดอะไรอย่างนี้นะครับโอ้ทุ่งนาตรงนี้สวยดี สวยดีนะครับ คือ จีนเนี่ยมีเท่าไหร่ไม่พอขายหรอกครับงัวเนี่ย สังเกตว่าเขาไปเอาจากโน่นนะฮะหัวพันนะครับ มาส่งที่นี่นะครับยอดอูเนี่ยนะครับ แต่จะสังเกตเห็นว่างัวมงนี่เขาจะมีน้ำมีเนื้อกว่านะครับ แต่ผมว่ายังตัวเล็กอยู่นะ ถ้าปรับปรุงสายพันธุ์โดยเอา พวกอเมริกันบราห์มันชาโลเล่อะไรเงี้ยมาผสมเนี่ยมันก็จะทำให้แบบ น้ำหนักตัวได้เยอะนะครับเพราะเวลาเขาซื้อขายกันเขาก็ซื้อขายตามน้ำหนักตัวนะครับ อัตราการให้เนื้อในงัวลาวเนี่ยงัวกี้เนี่ยแบบได้นิดเดียวนะฮะ แต่งัวสายพันธุ์ตะวันตกในชาโลเล่เอยหรือว่า อเมริกันบราห์มันอย่างเงี้ยมัน ขนาดลูกผสมบางทีตัวหนึ่งเกือบตันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้ ตกหนานะตกหนักแล้ว ก็มาถึงอูเหนือแล้วนะครับเดี๋ยวหา ที่หลบฝนแล้วก็กินข้าวก่อนครับไม่ไหวแล้วครับ ฝนตกหนักเหลือเกินครับ ก็ที่อูเหนือนะครับแต่ไม่รู้จะกินอะไรนะเฝอครับ กินไม่ได้นะฮะก็เดี๋ยว หลบฝนหน่อยนึงก็ จะไปหาร้านอาหารอื่นนะเผื่อมีนะครับ อูเหนือนี่ก็มีร้านค้า พอสมควรนะครับ แต่ไม่ได้เท่าอูใต้นะครับมันก็จะมีหนองน้ำสาธารณะอยู่เนี่ยนะฮะ บึงนะครับ 2 ปีแล้วนะครับผม ยามแลงๆมันจะมีตลาดนะ ตลาดแบบข้างหน้านี่แหละครับ คนแบบเต็มเลย มาซื้อขนมแจกแบบสนุกสนานเฮฮาเลยนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีหรือเปล่า ดูแล้วว่าฝนตกอย่างนี้ไม่น่าจะมีนะฮะ แต่คราวแล้วฝนก็ตกนะ ตกตอนบ่ายๆเงี้ย แต่ยังแรงๆมันไม่ตกนะ เขาก็มาขายของกันนะ อะไรเงี้ยนะครับ อูเหนือ เมืองยอดอู โอ้ มีเฮือนพักด้วยนะเนี่ย เฮือนพักจันทวงศ์ มีเฮือนพักสองเฮือนพักนะครับ เห็นสองเฮือนพักแล้วนะครับ ที่อูเหนือนะครับ เดี๋ยวลองหาร้านอาหารที่เป็นร้านข้าวบ้างดีกว่านะฮะ ผมดูเมื่อกี้แล้วมันไม่น่ากินเท่าไหร่ มันเป็นหมี่จีนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ก็เลยไม่ได้กินนะครับ โอ้ ตากฝนอีกแล้ว งานนี้ ข้อดีของฝนตกก็คือโน่นนะครับ หมอกฝนมาแล้วครับเนี่ย ครึ่งหนึ่งเลยนะ เป็นคูครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แต่ประเด็นคือมันจะหยุดตกเมื่อไหร่ล่ะครับ นั่นแหละคือประเด็นเลยนะครับ โอ้ ถ้าตกแบบนี้บางทีตกทั้งวันก็ต้องได้ตากฝนกลับยอดอูแล้วครับ กลับอูใต้แล้วครับ แวบมาว่าจะหาข้าวกินหน่อยนะครับ หลบฝนด้วยนะครับ ทุ่งนาบ้านอูเหนือนะครับ ทุ่งนางามๆนะครับ บริเวณนี้ 2 ปีก่อนผมมาหลบฝนอยู่ตรงขัวน้ำอูนั่นแหละครับ ฝนตกเหมือนกันครับ แต่งวดนี้มันน่าจะแบบว่าฝนมันน่าจะรินน่ะ น่าจะยาวนะครับ คราวแล้วมันตกแรงแป๊บเดียวมันก็ไปอะ แต่งวดนี้ดูแล้วมันน่าจะตกนานอยู่นะเนี่ย ที่อูเหนือนี่มีเฮือนพักอยู่สามเฮือนพักนะครับ ใครอยากมาพักก็มาได้เลยนะครับ อยู่ห่างจากชายแดนจีนประมาณสัก 20 กว่าหลักนี่นะครับ 20 หลักได้อยู่ ก็เนี่ยพอดีนะครับ มาร้านอาหารอยู่เนี่ย เพิ่นเปิดอยู่ส้นขัวเนี่ยนะ ใกล้ๆขัวเนี่ยแหละครับ เนี่ยเปิด กลางวันก็เปิด กลางคืนก็เปิดว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่ดูจากแสงไฟแล้วน่าจะกลางคืน น่าจะคนมา น่าจะมาเยอะหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห ฝนตกหนักเลยครับทีนี้ สุดยอดเลยแหละครับ งานนี้ จะกลับอูใต้ได้ไหมเนี่ย แหม